สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Meaw ก็จะมารีวิวที่ดินแปลงหนึ่งนะคะ เป็นที่ดินจัดสรรนะคะ ซึ่งอยู่ในซอยเพชรเกษม 68 ค่ะ แยก 25 นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูว่าบรรยากาศแถวนี้เป็นยังไงนะคะ ตอนนี้ Meaw ก็ได้เข้ามาอยู่ที่ซอยเพชรเกษม 68 แยก 25 แล้วนะคะ ก็เดินทางจากถนนเพชรเกษมนะคะ เข้ามาในซอยประมาณ 1 กิโลครึ่งเองนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่หน้าที่ดินแล้วนะคะ นี่ค่ะ แปลงที่ว่างๆเลยซ้ายมือของ Meaw นี่นะคะ จะเห็นว่ามีกำแพงสีขาวๆนะคะ บ้านหลังใหญ่ๆค่ะ นี่ค่ะ ก็ที่ดินอยู่บริเวณนี้เลยค่ะ เห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ จากกำแพงนะคะ กำแพงสีขาว มาเลยเสาไฟฟ้ามานิดนึงนะคะ หน้ากว้างนะคะ ประมาณนี้ค่ะ หน้ากว้างของเขาอยู่บริเวณแค่ตรงนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ตรงก้อนปูนนี้ประมาณนะคะ ก็คือหน้ากว้างติดถนนตรงนี้นะคะ ประมาณ 13 14 เมตรอะค่ะ ประมาณ 13.5 14 เมตรนะคะ ถนนในซอยนะคะ เป็นถนนคอนกรีตแบบนี้เลยค่ะ นะคะ หน้ากว้างเลยเสาไฟฟ้ามานิดนึง ภายในก็คือมันจะมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่ง แต่ว่าต้นไทรมันไม่ได้อยู่ตรงที่เรานะคะ มันจะไม่ได้ต้นไทรไม่ได้อยู่ตรงที่เราค่ะ ก็จะเห็นว่าเลยเสาไฟฟ้ามาหน่อยนึง เนี่ยค่ะ อยู่ซ้ายมือนี่นะคะ ที่เข้ามาจากถนนเพชรเกษม 68 นะคะ เข้ามาเพียง 1 กิโลครึ่งเท่านั้นนะคะ เลยสนามฟุตซอลเข้ามาประมาณ 100 เมตรอะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ที่ดินก็นี่ค่ะ หน้ากว้างนะคะ ประมาณนี้เลย 13.5 14 นะคะ ลึกก็ อันนี้ถึงกำแพงนะคะ หน้ากว้าง ให้ดูภายในที่ดินนะคะ นี่ค่ะ ก็ยังไม่ได้ปรับพื้นที่นะคะ ยังเป็นมีกิ่งไม้รกๆนิดนึงนะคะ เป็นที่ดินถมแล้วนะคะ เดิมเป็นที่จัดสรรค่ะ ล็อกเขาก็จะเท่าๆกันนะคะ แต่ตรงนี้มันจะหน้ากว้างกว่าบ้านหลังนี้นะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังใหญ่หนึ่งหลังนะคะ ของเราจะหน้ากว้างกว่าเขานะคะ ก็จะอยู่ติดกับบ้านหลังนี้เลยนะคะ ติดกำแพงเลย จะเห็นกำแพงไหมคะ แนวกำแพงอะค่ะ จะเท่ากันนะคะ เป็นล็อกจัดสรรนะคะ ที่ดินเขาถมแล้วนะคะ เสมอถนนเลย สูงกว่าถนนนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็พอซื้อไปก็ ปรับหน้าดินหน่อยนึงนะคะ เกลี่ยให้เล่นให้ดูเรียบร้อย เนี่ยค่ะ ก็แนวของกำแพงนะคะ ลึกไปประมาณ 24 เมตรค่ะ หน้ากว้างก็ประมาณ 13.5 14 อะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ความลึกก็ดูจากแนวกำแพงสุดนั่นเลยค่ะ จะเท่ากันเลยนะคะ เป็นล็อกๆไป อันนี้ รีวิวให้ดูนะคะ บรรยากาศที่ดิน ข้างในก็จะเป็นต้นกฐินนะคะ มันก็จะรกด้วยต้นไม้ค่ะ แล้วก็กองเศษไม้ แต่ว่าดินก็ถมแล้วอะค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกเดิมมันเป็นที่จัดสรรเนี่ยค่ะ เขาถมไว้เรียบร้อยแล้ว ดินเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ นี่ค่ะ ก็ความลึกนะคะ สุดกำแพงสีขาวนี้เลยค่ะ หน้าหลังยาวเท่า หน้าหลังกว้างเท่ากันนะคะ อันนี้ในแปลงที่ดินค่ะ ก็จะเห็นว่ามีต้นกฐินอยู่ ไม่ได้ตัด ยังไม่ได้ตัดค่ะ จากเนี่ยค่ะ จากเสาต้นนี้นะคะ หน้ากว้าง ไปเนี่ยค่ะ เลยเห็นเสาไฟฟ้าไหมคะ เลยเสาไฟฟ้าไปหน่อยนึงอะค่ะ ก็คือหน้ากว้างของแปลงนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ อันนั้นที่เป็นรั้วสีฟ้าๆเห็นไหมคะ ตรงนั้นเป็นสนามฟุตซอล เลยฟุตซอลมานิดนึงค่ะ นี่เสาไฟฟ้าตรงนี้นะคะ ที่เราจะเลยตรงเสาไฟฟ้ามาหน่อยนึง เห็นต้นไทรไหมคะ ต้นไทรไม่ได้อยู่ตรงที่เรานะคะ แต่ว่าเราจะอยู่ประมาณนี้อะ เนี่ยค่ะ ประมาณอิฐเนี้ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเวลาซื้อก็ต้องมารังวัดกันอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็มารีวิวให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ก็ที่ดินแปลงของเรา แปลงว่างๆตรงนั้นเลย ติดกับบ้าน รู้สึกจะเป็นบ้านคุณหมอนะคะ บ้านรั้วสีขาวๆอะค่ะ เราติดรั้วเลยนะคะ ฝั่งตรงข้าม ซอยตรงนั้นข้างในเป็นซอยตันนะคะ แต่ก็จะมีบ้านอยู่หลายหลังเลยค่ะ อันนี้ฝั่งตรงข้ามที่ดินก็จะเป็นที่ว่างเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ เป็นที่ป่าว่างๆค่ะ นี่ค่ะ ก็จะรกด้วยกิ่งไม้เยอะนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศดีค่ะ เข้ามาก็ไม่ลึกเลยนะคะ จากถนนเส้นเพชรเกษม 1 กิโลครึ่งเท่านั้นเองค่ะ อันนี้ก็ถนนที่เข้ามานะคะ ที่ตรงติดกับที่เราแปลงนี้ก็ยังว่างอยู่ แต่เขายังไม่ได้ขายนะคะ แล้วถัดไปก็จะเป็นบ้าน มีไก่ด้วยค่ะ ธรรมชาติมากเลยนะคะ มีไก่เดินเห็นไหมคะ น่ารัก เนี่ยค่ะ ก็จะมีบ้านคนอยู่นะคะ ไม่เหงาเลย ก็เลยจากรั้วขาวๆตรงนั้นไปก็จะเป็นสนามฟุตซอลค่ะ ก็ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดที่ว่างๆตรงนั้นเขาก็จอดรถนะคะ เป็นที่เปล่าที่ว่าง มีรถวิ่งหลบรถก่อน เนี่ยค่ะ เข้ามา กิโลครึ่งค่ะ ไม่ไกลเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินแปลงเปล่านะคะ เป็นที่ดินเปล่าถมแล้ว ที่จัดสรรถมแล้วนะคะ ขนาดพื้นที่ 80 ตารางวาค่ะ หน้ากว้างอยู่ที่ 13.5 แล้วก็ความลึกเข้าไปประมาณ 24 เมตรนะคะ เราขายอยู่ที่ 3.5 ล้านค่ะ 80 ตารางวานะคะ ขายอยู่ที่ 3.5 ล้านค่ะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถติดต่อ Meaw ได้นะคะ ที่เบอร์ 095-963-0395 ค่ะ Meaw จากบริษัทเรียลตี้วันเอสเตทนะคะ สนใจนัดหมายล่วงหน้าได้นะคะ สัก1วันค่ะ ขอนัดหมายล่วงหน้า ถ้าจะมาดูที่นะคะ ขอนัดล่วงหน้าสัก1วันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้อยู่ประจำตรงนี้นะคะ เราต้องไป บางทีต้องทำงานแล้วก็ไปเปิดบ้านไป นัดลูกค้าบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะนะคะ ขอนัดล่วงหน้าสัก1วันค่ะ สนใจนะคะที่แปลงนี้ 80 ตารางวาค่ะ ขายอยู่ที่ 3.5 ล้านนะคะ ราคาถ้าสนใจจริงๆ ติดต่อ Meaw เข้ามานะคะ 095-963-0395 บรรยากาศดีค่ะ แล้วเป็นทำเลที่ดีด้วย เหมาะสำหรับปลูกบ้านได้เลยนะคะ เพราะว่าที่เขาถมแล้วค่ะ เกลี่ยหน้าดินนิดนึงนะคะ ปรับหน้าดินให้พื้นที่มันสวยนิดนึงค่ะ ที่ดินถมแล้ว แล้วก็ดินค่อนข้างจะแน่นเลยทีเดียวนะคะ ก็จะเห็นว่ามีเพื่อนบ้านที่ดีด้วยนะคะ อยู่ติดกับบ้านหลังนี้เลยค่ะ บ้านคุณหมอค่ะ อันนี้นะคะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอรีวิวจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่ะ บรรยากาศนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ Meaw ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยว Meaw ต้องไปถ่ายคลิปอื่นๆอีกนะคะ รออยู่ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ